สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Fun Run Ultra มาทำเรื่องวิ่งให้เป็นเรื่องสนุกกันครับ ในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับนักวิ่งอัลตร้าท่านหนึ่ง เดี๋ยวไปทำความรู้จักกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่จิ๋ว
สวสวัสดีครับ
ครับผม พี่จิ๋วช่วยแนะนำให้เพื่อนๆน้องๆนักวิ่งรู้จักหน่อยนะครับ ว่าเป็นใครมาจากไหน
ครับผม
ครับ
ผมชื่อวีระชาติฤทธิ์จันดีคือตาจิ๋วเมืองนนท์
ครับ
หรือมากน้องๆเขาจะเรียกกันจิ๋ว
อ๋อครับผม
ชื่อเล่นชื่อจิ๋วครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อยู่กำแพงเพชรแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ
จังหวัดนนท์
จังหวัดนนทบุรี ก็อยู่ที่อำเภอบางศรีเมือง
ครับผม ตอนแรกอยู่บางบัวทองครับ
อ๋อ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
ครับผม
ครับผม ก็มาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับผม
ประมาณเกือบสามสิบปีแล้วครับ
โอ้ ก็ถือว่า เป็นคนเก่าแก่แล้ว <laughs> ครับ อยากให้พี่จิ๋วช่วยเล่าหน่อยนะครับว่า จากคนธรรมดาเนี่ยมาสู่นักวิ่งได้ยังไงครับ
ปกติอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ชกมวย
กีฬา ครับ
พูดง่ายๆก็คือมวยวัดนั่นแหละ
อ๋อ
หาชกตามงานวัด
ครับ
ก็คือได้เงินถ้าชนะก็คือได้เงิน
อ๋อ
สมัยโน้น
ครับ
ก็ชกก็ประสบความสำเร็จบ้าง ไม่ประสบบ้าง
<laughs> ครับ
ก็โดนเตะ โดนเตะจนคานลงเวทีก็ก็มี
ครับ
แล้วทีนี้เราก็พอดีเรียนหนังสือ
ครับ
เรียนหนังสือนี่ก็คือชกมวยโรงเรียน
อืม
มันก็ซ้อมมันก็ซ้อมวิ่งอยู่แล้ว ตอนเช้าก็คือลุก
ครับ
ลุกขึ้นซ้อม มันก็มันก็เริ่มฟินมาเรื่อยๆ พอเรียนจบ เริ่มขี้เกียจ
ครับ
ก็คือเลิกชก
อ๋อก็คือ
พอเรียนจบก็เข้ามาในกรุงเทพมาทำงานนี่ก็คือ ตอนแรกเราก็ยังไม่ไม่รู้เรื่องการวิ่งหรอก คือวิ่งลงสนามว่ามันเป็นยังไง
อืม แล้วใคร ใครดึง ดึงพี่มาวิ่ง หรือพี่อยากมาวิ่งเองครับ
ก็คือมาทำงานนี่ก็จะมีกีฬา มีกีฬาสีในในบริษัท
ครับ
แล้วก็ซ้อมปกติก็จะจะวิ่งกันอยู่แล้ว ก็คือวิ่งก็คือเตะบอล
อืม
เตะบอลก่อน เตะบอลนี่ก็ต้องวิ่งรอบสนามมันจะมีสนาม
ครับ
ก็วิ่งเราก็วิ่ง แล้วทีนี้ ด้วยที่เรามีเพื่อนน่ะ เพื่อนเยอะ
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่าสะพานแขวนน่ะเขาทำเสร็จใหม่ๆเขาจัดงานวิ่ง เราก็นึกอยากจะวิ่ง
ครับ
แต่เราไม่รู้หรอกว่าระยะ mini mini half fun run เป็นยังไง มาราธอนเป็นไง
ครับ
ไอเราก็เลยบอกเพื่อนว่า เอ้ยลองกูด้วย
อา
บอก อ่ะ half ไปเลย ลง half ไปเลย อืม
เป็นไงบ้างครับ พอไปลงแล้ว
ก็เกือบตาย
โอ้โฮ เดินเข้าเส้นใช่ไหมครับ <chuckles>
อืม
แล้วกลับมาแล้วเป็นไงครับ ทีนี้ไปลงที่ไหนต่อหรือเปล่า หรือว่ายังไงครับ?
ทีนี้ก็มามาซ้อม มาซ้อมก็ประมาณ วันละสิบ สิบโลหรือ สิบโลหรือเจ็ดแปดโลเนี่ย
ครับ
ก็คือซ้อมกันเรื่อยๆ ทีนี้จะลองของ
<chuckles> ครับ
ก็เลยสมัคร สมัครวิ่งไปวิ่งขึ้นตึก ตึกใบหยก
อืม ครับ
ด้วยความอยากจะลองแหละ
อืม ตึกใบหยกเนี่ย ตอนนั้นเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยเนาะ
ใช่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 
ครับ แล้วเป็นไงบ้างครับผล?
แล้วผลสุดท้ายไปชั้นที่สามสิบมั้ง
<laughs> เป็นไงครับ?
เจอผู้หญิงวิ่งแซงขึ้น
โอ้โฮ
ทีนี้มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้อยากจะซ้อม อืม
แซงขึ้นเนี่ย แล้วพี่จบไหม?
ไม่จบครับ
ไม่จบด้วยโดนผู้หญิงแซงด้วย
อืม ใช่ cut off
โอ้โฮ กลับมาช้ำใจ
อืม
เป็นไงครับทีนี้ กลับมาซ้อมใหม่
กลับมาซ้อมใหม่
โอ้
ทีนี้ พอดีตึกอิมพีเรียล
ครับ
เปิดรับสมัครวิ่งวิ่งขึ้นตึก
อืม
ก็อยากจะลอง ทีนี้คลานขึ้นไปเอาเหรียญเลยบนยอดดาดฟ้า
<chuckles> อ๋อ
เส้นชัย
สำ
เส้นชัยคือดาดฟ้า
คือสำเร็จ
อืม
แต่ว่า
สำเร็จ
แต่หมดสภาพ
แต่หมดสภาพคือมันยกขาไม่ขึ้นเนี่ย
อืม ๆ
แล้วก็พอมาอีกครั้งที่สอง รู้สึกว่าจะจบมันตึกใบหยก แต่ก็เกือบตาย
อ๋อ ครับ
รู้สึกว่าปีนั้นบุญถึง บุญถึงมึงได้แชมป์อ่ะ
เป็นแชมป์นะครับ
เป็นแชมป์
ครับ
นอกนั้นก็ไม่เอาแล้ว
อืม แล้วพอพี่ไปลองขึ้นตึกมา สองสาม รอบ แล้วทีนี้เริ่มกลับมาฝึกซ้อมวิ่งใหม่ยังไงครับ ถึงจะก้าวมาสู่ตามสเต็ปเป็น Mini Half Marathon?
ก็คือวิ่ง หัดวิ่งสิบโลก็คือวิ่งเช้าสิบ เย็นสิบ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะจะฟิต
ก็เริ่ม เริ่มแบบเอาจริงแล้ว
<laughs> เอาจริงละ ก็คือ ไปวิ่ง มันก็มันก็ยังไม่สำเร็จอีกอะ ทีนี้ก็ซ้อมหนัก เริ่มฟินก็เริ่มติด
อา
ก็จะติดถ้วยบ้าง อืม ติดถ้วยบ้างอืม
เริ่มมีติดถ้วยแล้ว ครับ
ถ้วยเริ่มได้เงินพันสองพันแล้ว <laughs> เพราะสนามใต้นี้เขาจะจัดกันทุกอาทิตย์
เหรอครับ
เราก็จะเลือกสนามลงเลยทีนี้ ไม่ใช่สนามใหญ่สนามเล็ก
อืม
มันมีเงินรางวัลเยอะ ก็ห้าพันอ่ะ อันดับหนึ่งห้าพันมีถ้วยด้วย ก็คือเราอยากจะลองว่า จะติดที่หนึ่งกับเขาสักครั้ง
ครับ ก็สุดท้ายก็ติดอันดับหนึ่ง
ใช่ก็สำเร็จอืม
โอ้สุดยอดเลยครับ จำได้ไหมฮะว่าสนามไหนที่ได้ติดอันดับหนึ่งครั้งแรก
บึงขุนเล นาน
จังหวัดอะไรครับผม
สุราษฎร์สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วพอพอเริ่มติดละ ทีเนี้ยอยากจะไปในระยะที่สูงขึ้นละ
ก็ลองซ้อมดู ตอนแรกก็คือ บอกซ้อม สิบโล แล้วก็ไปสิบห้าโล เพิ่มระยะการซ้อม ซ้อมจนเหนื่อยอ่ะ คือจนจนท้อ คือพยายามก็บอกอย่างน้อยๆต้องกดให้ได้ ชั่วโมง ชั่วโมงสี่สิบ
อืม ครับ
เราก็พยายามซ้อมคือวิ่งขึ้นควนเนี่ย ไปซ้อมแถวโน้นบ้าง แถวใต้บ้าง มาซ้อมแถวกรุงเทพบ้าง
ก็สำเร็จในสนามไหนจำได้ไหมครับ ที่ได้เริ่มติดอันดับ
คีรีรัตน์อยู่สุราษฎร์
สุราษฎร์เหมือนกัน
แถวเขื่อนเขื่อนราชประภานี่ก็มาวิ่ง super half
ครับ
ขาหักนี่ก็คือ super half
Super Half Marathon ระยะ สามสิบสอง กิโล
สามสิบสองกิโล
นะฮะ ก็คือหน้าแข้งร้าว
ใช่นักแข่งแล้ว
ซ้อมหนักเกินไปหรือว่ายังไงครับ
ก็คือความห้าว คือวิ่งแบบ
วิ่งแบบใส่เต็มที่ทุกงาน
เต็มที่ทุกงาน
หลังจากเกิดเหตุกระดูกร้าว
ก็คือดามเหล็ก
ดามเหล็ก แล้วก็หยุดรักษาตัวประมาณ
ดามเหล็ก
สี่ห้า ปี
ใช่
แล้วมาเริ่มซ้อมใหม่ไงฮะ ช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
พอเอาเหล็กออกแล้วก็เริ่มซ้อม ขั้นแรกก็คือลดน้ำหนัก
ครับ
ด้วยการมาวิ่งมาเดิน มาวิ่งมาเดินทุกวันก็คือเช้าเย็นเช้าเย็น
อืม
ก็คือวันแรกเลยที่ออกมา
ครับ
คือเดินรอบสวนได้สองโล สองรอบ เหนื่อย เมื่อคิดว่าจะหยุดได้ไงวะ มันต้องไปซ้ำวันสองได้สามโล
อืม
คือสามโล พอสามโล เฮ้ย สามโลไปได้ไม่เจ็บ สามโลไปได้ไม่เจ็บก็เพิ่มเป็นห้าโล
ครับ
พอห้าโล ห้าโลไม่เหนื่อยก็วิ่ง ก็คือวิ่งเดินห้าโล ห้าโลอยู่สองอาทิตย์น้ำหนักก็เริ่มลด
ดีขึ้นแล้ว
พอน้ำหนักลด เราก็ยังไม่วิ่ง ยังวิ่งเร็วไม่ได้ ก็คือวิ่งให้ได้สิบโลคือไม่เหนื่อย แต่มันก็ใช้เวลาสามเดือน ก็อยากจะลง อยากจะลงสนาม
อืม
ขั้นแรกต้องลงสนาม สนาม สนามแข่งให้ได้สิบโลก่อน
ออกมาเริ่มใหม่หมดเลย
เริ่มใหม่
ครับ
ก็คือต้องมากดให้มัน ให้มันต่ำกว่าชั่วโมงหนึ่งอ่ะ ทีนี้ ก็ขึ้นไปหา ก็มาซ้อมอีกปีหนึ่ง ซ้อมอีกปีนึงทีนี้ไปลงแข่งอาจารย์ติดถ้วย
อืม เริ่มติดอันดับ
ติดอันดับ รู้สึกว่าอันดับสี่มั้ง ตอนนั้นวิ่งเท้าเปล่า
ครับ ให้พี่จิ๋วเล่านิดหนึ่งว่าหลังจากที่บาดเจ็บนะฮะและมีการรักษากลับมาเริ่มต้นใหม่มาฝึกฮาล์ฟใหม่ แล้วพี่เปลี่ยนการฝึกซ้อมมาเป็นการวิ่งเท้าเปล่าได้ยังไงครับใครเป็นคนแนะนำพี่ครับ
ก็คือไปวิ่งไปวิ่งที่ใต้ไปเจอพวก พรรคพวก
ครับไปเจอใคร
ที่เขาวิ่งเท้าเปล่ากันก็คือ
อืม
ก็คือไปเจออาจารย์หวังด้วย
จันหวัง
ก็เห็นเขาวิ่ง
อ่า
เห็นเขาวิ่งเขาก็แนะนำว่าลองมาวิ่งเท้าเปล่าดูไหม
ครับ อืมอืม
แล้วก็มาซ้อมเท้าเปล่าดู
ครับ
ทีนี้มันก็เป็น มันก็เป็นแนวความคิดของเราว่าเออ มันก็เข้าท่าดี เพราะว่าเราวิ่งเราใส่รองเท้านี่ มันจะวิ่งมันมันจะเกิดอาการบาดเจ็บอีกเพราะว่า
อ๋อ
รองเท้ามันช่วย ให้เรารู้สึกว่า
สบาย
คือใส่รองเท้านี่ก็คือ เราไม่เจ็บ
ครับ
แต่มันจะไปเจ็บตอนจบแต่วิ่งเท้าเปล่านี่มันจะเจ็บตอนวิ่ง
ครับ
ก็คือเจ็บตอนวิ่งคือเรารู้ว่าเราไปได้เพจไหน
อืม อืม
ก็คือมันสามารถที่จะคุมเพจเราได้ ว่าคือไประยะนี้เราไปถึงแต่ใส่รองเท้านี่คือมันไม่สามารถที่จะ
อ๋อ
ควบคุมเพจของตัวเองได้คือยิ่งรองเท้าดีเท่าไหร่มันก็ยิ่งใส่เต็มที่เลย
ครับ อืมอืม
ทำให้เราเจ็บตอนจบแต่เราวิ่งเท้าเปล่านี่ลงสนามแรก ก็คือยี่สิบเอ็ดโลเลย
โอ้พี่ฝึกนานไหมฮะเท้าเปล่า
ก็ฝึกอยู่เป็นปีเหมือนกันน่ะ
เขาเขาฝึกกันยังไงครับเท้าเปล่าช่วงแรก
แรกๆก็คือ วิ่งกับสนามหญ้า
ๆอ๋อ
เพื่อที่จะให้เท้าเรารู้ลงเท้ายังไง
ครับ
ว่า เราไปวิ่งสนามสนามจริงเนี่ยคือเราสามารถที่จะรู้ว่า เท้าเราจะมีความรู้สึก
อ๋อการสัมผัสพื้น
สัมผัสพื้น
อืม
ก็คือยิ่งสนามหญ้าที่มันตัดใหม่มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราลงเท้าแบบไหน
ครับ แล้วพอพี่ฝึกฝึกสนามหญ้าแล้วไม่ฝึกกับสนามจริง
ตอนแรกผม
ฝึกยังไงอะ
ก็คือ วิ่งเราวิ่งสนามหญ้า วิ่งให้มันให้มันมีความรู้สึกอ่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ วิ่งสนามหญ้าวันละหนึ่งชั่วโมงแล้วก็
โอ้
ไปวิ่งสนามจริงวันละหนึ่งชั่วโมงก็จะเพิ่มเป็นชั่วโมงครึ่ง
คือ
แล้วเท้าเราก็จะรู้ ก็จะมีความรู้สึกว่าเราลงเท้าแบบไหน
ครับแล้วมันไม่เจ็บเหรอครับช่วงแรก
ช่วงแรกก็มีเจ็บแต่เราไม่ได้วิ่งเร็ว
อ๋อ
ก็คือเราจะเปลี่ยน
เปลี่ยนท่าวิ่ง
เปลี่ยนท่าวิ่งไปเรื่อยๆว่าลงเท้าแบบไหนมันไม่เจ็บ มันสามารถที่จะพัฒนาได้
โอ้โหแล้วพี่สามารถ ไปลงฮาล์ฟได้ด้วยโดยการวิ่งเท้าเปล่า
ใช่
เวลาดีไหมครับวิ่งเท้าเปล่า
ชั่วโมงห้าสิบ
โอ้โหซับสองก็ถือว่า ถือว่าเร็วอะครับ คนใส่รองเท้านี่อายเลยนะมองโอ้โหไปได้ไง ครับแล้วแสดงว่าตอนนั้น อ่าเท้าเริ่มแข็งแรงขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ก็ใช้เวลาซ้อมเป็นปี
โอ้ โอ้โห แล้วแล้วพี่พี่จิ๋วก็เริ่มวิ่งเท้าเปล่าในสนามแข่งมากขึ้นเรื่อย
ใช่ ทีนี้มันก็จะเริ่มฟินแล้ว ก็คือจะเริ่มฝึกแล้ว
ๆครับ
เริ่มฝึกเท้าเปล่าให้เป็นแบบจนชินอ่ะ คือไม่ต้องใส่รองเท้าหรอก
อืมตอนนั้นไปลงกี่สนามอะครับผม
สนามสนามฮาฟนี่รู้สึกว่าจะเกือบร้อยเหมือนกันนะ
โอ้โห
พอติดพอเริ่มติดถ้วยแล้วก็เริ่มจะจะเริ่มเบื่อ
ครับ
ก็คิดอยากจะเริ่มเปลี่ยนเป็นระยะยาวแล้ว
ก็เป็นมาราธอน
เป็นมาราธอน
โอ้
ก็คืออยากจะลองอ่ะ
ครับ
คือคิดว่ามันจะลงได้ไหม
อืมอืม
ก็มาราธอนสนามแรกก็คือห้วยขาแข้ง
ครับยากไหมครับสนามนี้
เท้าเปล่า สนามโหด
และเท้าเปล่าด้วย
เท้าเปล่า
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วเป็นไงฮะผลออกมาสนามมาราธอนครั้งแรกด้วยเท้าเปล่า
ครั้งแรกก็รู้สึกว่าจะเป็นห้าชั่วโมง
อืม
แล้วอีกปีมาซ้อมอีกปีหนึ่ง
เวลาดีขึ้น
เวลาดีขึ้น
เหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้
ติดที่สามรู้สึกว่าจะสี่ห้วยขาแข้งติดถ้วยที่สี่นี่รู้สึกว่าจะสี่ชั่วโมงห้านาที
โอ้โหเวลาดีมากเลยฮะห้วยขาแข้งก็มีเนินเยอะ
ไม่ใช่เนิน <laughs>
เขาเลยใช่ไหม ห้วยขาแข้งนี่ผมว่าน่าจะเขาแล้วล่ะไม่ใช่เนินแล้ว
อืมอืม
พี่จิ๋วซ้อมเท้าเปล่าจนจนชินจนชินแล้วเนี่ยเคยมีอาอาการบาดเจ็บบ้างไหมครับหรืออาการบาดเจ็บน้อยกว่าผ้าใบ
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่า
น้อยกว่า
แล้วรอบเท้าเราสูงขึ้นไหมครับจากการฝึกวิ่งเท้าเปล่า
รู้สึกว่าจะดีขึ้นนะ แต่เราอาศัยดิว
อ๋อใช้การดิวเสริมด้วย
อืม ใช้ดิวช่วย
ครับ
จะทำให้ step เราไวขึ้น
อ๋อ
ก็คือรอบเท้าเราจะจัดขึ้น จากรอบเท้าร้อยกว่า มันก็จะมาเป็นสองร้อยสองร้อยกว่า
อืมโอ้โหถือว่า
ดิวแล้วก็ stride stride ระยะสั้น
ครับ
นี่คือทำให้รอบเท้าเรารอบเท้าจัด
อืม
ต้องพยายามดิวเยอะๆ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยพี่จิ๋ววิ่งมากี่ปีแล้วครับตอนนี้รวมระยะเวลาแล้ว
ก็ตั้งแต่
มากกว่า
อายุยี่สิบห้า
ตอนนี้ก็มากกว่ายี่สิบปีแล้วเนาะ
ใช่
วิ่งที่อยู่ในวงการวิ่งมา
อืม ใช่ ก็เข้าๆออกๆก็ประมาณนั้นแหละ
ครับก็ถือว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เห็นว่าพี่จิ๋วก็ช่วยสอนน้องๆนักวิ่งหน้าใหม่ด้วย
อืม ใช่ ใช่ ก็ฝึกเด็กในสวนนี่แหละ ก็คือฝึกท่าวิ่งฝึก
ครับ ครับฝึกท่าวิ่งที่เป็นธรรมชาติท่าวิ่งประหยัดพลังงานท่าวิ่ง
ใช่ ใช่
อืมแล้วแล้วทุกคนก็ก็พัฒนาขึ้น
ใช่ก็พัฒนาดีขึ้น
ครับในระยะมาราธอนเนี่ยพี่จิ๋วเองเอ่อประสบความสำเร็จกี่สนามอะครับหลายสนามไหมฮะที่ที่ติดอันดับ
รู้สึกว่า จะสี่ห้าสนามนะ
โอ้ใช้ได้เลยนะฮะ
ก็มีเขื่อน ราชประภา
ครับ
ก็ติดถ้วย แล้วก็นครสวรรค์
ครับ
ก็ติดถ้วย ห้วยขาแข้ง แล้วก็ที่ไหนอีก แล้วก็ทางใต้อีกสองสองที่
การติดถ้วยในระยะมาราธอนเนี่ยหลายคนก็คงรู้นะว่าไม่ใช่ติดถ้วยได้ง่ายๆนะครับถ้าถ้าถ้าซ้อมไม่ถึงหรือว่า
สอง ใช่ใช่
หรือว่า เรา ไปวิ่งเล่นๆเนี่ยยากเลยนะครับมาราธอนเนี่ยค่อนข้างจะโหดนะครับด้วยระยะ กับเวลาที่ใช้เนี่ย
ใช่
นะครับถ้าถ้าไม่ได้ จริงจังหรือว่าฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเนี่ยคงคงไม่ได้ง่ายๆนะครับถือว่าสุดยอดมากนะครับ
นี่ครับซอยเท้า
ซอยเท้าสั้นๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ แตะยกแตะยกอ่ะ คือปลายเท้าจะลงประมาณ แตะยกอ่ะ พื้นที่สัมผัสแล้วยกเลย
คือใช้จังหวะแตะยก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 ไปเรื่อยๆ
คือปลายเท้าจะลงจะลงพื้นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์คือส้นเท้าจะไม่แทบจะไม่ถึงพื้นอ่ะ
อยากอยากทราบว่าในระยะอัลตร้าเนี่ยพี่จิ๋วมาเริ่มวิ่งในระยะอัลตร้าได้ไงครับ
ก็คือปกติอะผม ผมก็จะวิ่งก็จะวิ่งยาวอยู่แล้วคือระยะมาราธอน
ครับ
ก็คือ เราไปวิ่งกับแฟน
อืม
ก็คือ เราต้องวิ่งกลับไปรับเขา มันก็เลยมันก็เลยระยะที่คนธรรมดาเขาวิ่งมาราธอนอยู่แล้วอ่า
อ๋อ วิ่งกลับไปรับเขานี่หมายความว่าไปลงสนามแข่งแล้วเราเข้าเส้นชัยก่อน
ใช่
แล้วเราวิ่งย้อนกลับไปรับแฟน
ใช่
แล้วระยะมันก็ได้
มันก็จะประมาณมันเลยอันต้า
ก็คือเกินห้าสิบกิโลเมตร
ก็คือเกินห้าสิบมันก็จะอยู่ประมาณ
อ๋อ
สี่สิบเราวิ่งกลับไปรับเขาสิบกิโลนี่มันก็ยี่สิบก็เป็นหกสิบเจ็ดสิบอยู่แล้ว
อ๋อครับเริ่มจากการวิ่งไปรับแฟน คือแฟนเขาเข้าหลังเรานะครับแล้วหลังจากนั้นพี่จิ๋วมามาเริ่มฝึกอัลตร้าได้ไงครับ
<laughs>
จากวิ่งไปแตะระยะ
ก็คือ
ultra ได้แล้ว แล้วก็ก็เริ่มกลับมาซ้อมในระยะอันตรา
ก็เห็น ก็เห็นเพื่อนเขาวิ่ง ultra ตอนนี้พอพอวิ่งมาราธอนมาสักพักหนึ่ง
ครับ
มันก็จะมี ultra ก็เริ่มวงการ ultra ก็จะเริ่มโต ก็มีคนลงที่โน่นที่นี่บ้าง
อืม
ไอ้เราก็นึกอยากเอ้ยกูก็เคยวิ่ง ultra มา มันก็เป็น ultra อยู่แล้ว
ครับ
จะจะลองลงวิ่งดู
เออเออเออ
มันจะเป็นยังไงวะ
ครับแล้วไปซ้อมกับเพื่อนๆที่ไหนฮะกรุงเทพนนท์หรือว่าที่ต่างจังหวัดครับ
<laughs> ก็ครั้งแรกเลยที่ไปนี้ก็คือจากสวนลุมไปบางแสน
อ๋อกี่กิโลฮะตอนนั้น
ร้อยร้อยสี่โล
ร้อยสี่โลวิ่งแบบข้ามวันข้ามคืนเหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ครับ
ก็เป็นเป็นครั้งแรกที่ลงที่ที่ที่ลงซ้อมแบบ city run กันเลย
ครับ
ก็คือปกติแล้วก็ซ้อมอยู่ในสวนนี่ก็ซ้อมกันทั้งวันอยู่แล้ว ก็คือมันก็จะได้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโล
อืม
ก็คือตอนนั้นก็คือเคยไปซ้อมอยู่แล้ว
ครับ
เคยไปซ้อมที่ภูเฉวง
ครับ
กับพวกน้องๆที่เกาะสมุยร้อยโลเหมือนกัน
อืม
แต่มันก็ถ้ามันมันก็จะวิ่งกันเป็นกลุ่ม
ก็สนุกดีนะครับ
ก็สนุกดี
ครับ
ทีนี้มันก็จะเริ่มมันก็พอพอดีแล้วก็มาซ้อมนี่ ก็มีพวกเพื่อนๆที่เขาลง ultra ก็มาซ้อมในสวน
ระยะ ultra เนี่ยได้มีโอกาสไปลงสนามแข่งบ้างไหมครับ
ก็มีไปลงครั้งแรกเลยก็คือเชียงของเชียงรายเชียงของ
อ๋อเชียงรายเชียงของ
ครั้งแรกเลย
ครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่นั่น
ก็ครั้งแรกนี่รู้สึกว่าสิบห้าชั่วโมงนะ
อืมอืม
<laughs>
มันเป็นมันเป็นอัลตร้ามาราธอนร้อยภูภูเขาอะเนาะ
ใช่
ถ้าใครได้ไปวิ่งแล้วก็น่าจะรู้ว่ามันมันโหดยังไง
โหดโหดคือครั้งแรกนี่ไปคือด้วยความอยากลองว่าพลังของตัวเองอ่ะ
เออครับ
<laughs> ก็คือปีนั้นรู้สึกว่าจะจบสิบห้าชั่วโมง
โอ้ทำเวลาได้ดีมากครับ
ก็คือ ก็คือกลับมามานอนคิด คือน้องๆเขามีโพสต์รูป แต่เราไม่เห็น
เออ <laughs> เพราะอะไรฮะวิ่งเร็วไป
<laughs> มันมันก็จะประมาณนั้นอ่ะคือ
ไม่ได้ทำเออ
คือเป้าหมายของเราคือเส้นชัย
ให้เร็วที่สุด
ให้เร็วที่สุด
ครับ
คือเราไม่ได้คิดว่าเป็นการไปหาเสพเสพความสุขอ่ะ
ครับ
ก็ต้องไปซ้ำสองอีกที
อ๋อไปซ้ำสอง
ก็คือไปกับผู้นั่นแหละ
<laughs> ไปซ้ำสองแล้วเป็นไงฮะได้ชมบรรยากาศมากขึ้น
เออ ก็ได้ชมบรรยากาศมากขึ้นก็สนุก อืม
เออครับครับเพราะบางคนคิดว่าวิ่งอัลตร้าเนี่ยต้องเครียดเสมอเออไม่มันก็ไม่ได้เครียดเสมอไปเนาะ
เออ ใช่
บางทีมันก็สนุกได้ในระหว่างเส้นทาง
ใช่ใช่ก็ตอนนี้ชักจะเริ่มฟินแล้ว
ก็เริ่มวิ่งยาววิ่ง
เออ
ultra กับน้องๆบ่อยขึ้น
ใช่ อืมก็ city run บ่อยขึ้นรู้สึกว่าจะหลายร้อยแล้วมั้งเนี่ย
ครับ โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
จนเนี่ยจนผิวไหม้อยู่เนี่ย
ครับ
จนไหม้เกรียม
ปัจจุบันเนี่ยพี่จิ๋วอายุหกสิบสองปีแล้ว
ครับผม
ก็ยังวิ่ง ultra ได้สบาย
ใช่ครับพยายามซ้อมต่อเนื่อง
ครับ
ให้กล้ามเนื้อมันรู้สึกตัวอยู่ตลอด
อ่า
อย่าไปหยุดสะสมระยะไมเลจให้มันได้คือต้องให้กล้ามเนื้อมันรู้ตัวอยู่ตลอด
อืม อืม
คือไม่ใช่ว่าหยุดไปเลยแล้วก็มันก็เหมือนกับมานับหนึ่งใหม่
อ๋อพยายามอย่านับหนึ่งใหม่
ใช่ถ้าเราวิ่งเรื่อยๆนี่คือกล้ามเนื้อมันจะยืดหยุ่นตลอด
ครับ
เราสามารถก็จะมันก็จะเหมือนกับเราแบบเหมือนกับรถใช้งานอ่ะ
ครับ
เหมือนกัน
แสดงปัจจุบันพี่จิ๋วเป็นนักวิ่ง ultra ด้วยก็เป็นสายสุขภาพด้วยนะครับก็คือวิ่งท่องเที่ยวนะครับ
ใช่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  ใช่
กับทริปเพื่อนๆแล้วและตรงนี้เนี่ยมันทำให้พี่จิ๋วเองเอ่อมีเป้าหมายยังไงต่อครับ
คือเป้าหมายเป้าหมายอ่ะไม่มีอะไรมากก็คืออยากจะวิ่งไปเรื่อยๆคือเพื่อรักษาสุขภาพตัวเอง
อ๋อ
ให้มันอยู่ให้มันอยู่อย่างเงี้ยก็คือเราคิดว่าไอ้เงินเกษียณของเราอ่ะ
ครับ
จะให้หมอมาแย่งเอาไปใช้
หรือว่าเราจะใช้เองใช่ไหม
ผมคิดอย่างนี้ อืมก็คือเราเอามาใช้เองดีกว่าคือที่เราสะสมมาเป็นยี่สิบสามสิบปีอ่ะ
อืมอืม
พอเก็บเงินส่วนนี้เอามาใช้เราใช้เองไม่ต้องให้คนอื่นแย่งเอาไปใช้
ครับ
รักษาสุขภาพ
อืมครับสำหรับคนที่อยากวิ่ง ultra เนี่ยพี่ช่วยแนะนำหน่อยครับว่ามันน่ากลัวอย่างที่คิดไหมครับ
ไม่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 เลยครับวิ่ง ultra นี่คือเป็นการที่แบบมา relax เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นการวิ่งผ่อนคลายมากกว่า
อืม มาพบปะเพื่อนฝูง
คือพบปะเพื่อนฝูงมันได้ชมธรรมชาติ
อืม
คือได้ไปเที่ยว
เที่ยวด้วยเท้า
อ่าเที่ยวโดยเท้า <laughs> อ่า
<laughs>
ก็คือมันเป็นการสนุกอีกแบบหนึ่งอ่ะคือได้เราได้กินลมชมวิว
ครับ
คือมันจะดื่มด่ำกับธรรมชาติมากกว่า
ครับหลายคนอาจจะจำภาพติดตาว่ามันมันมันต้องเป็นสนามแข่งก็ไม่อันตรามันไม่เสมอไปเนาะ
ไม่ไม่ไม่ มันมันไม่จำเป็นมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นสนามที่แข่ง
ถ้าแข่งก็ต้องอีกแบบหนึ่ง
ใช่มันอีกคนละแบบคือ city run นี่คือเป็นสนามที่เราแบบเหมือนกับเราอยากจะไปเที่ยวแบบโดยไม่ต้องใช้รถ
ครับ
เป็นผู้ประหยัดคืออยากไปเที่ยวอยากอยากจะสนุกคือแบบไปดื่มด่ำกับธรรมชาติมากกว่า
แล้วก็ฝึกได้ฝึกซ้อมให้เข้าถึงระยะอันตรา
ใช่ ใช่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 ถ้าใครมาลงก็ อยากจะชิมลางก็ลองดูก่อนก็ได้
ครับ ก็มาร่วมร่วมกับพวกเราได้เนาะเพราะบางทีพวกเราก็
ใช่ครับ อืม
มีทั้งมีทุกระยะห้าสิบ
ใช่
หกสิบ เจ็ดสิบ ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบ
คือก็ ก็ลองเข้ามาดูในกลุ่ม อะไรนะอันต้า
กลุ่มอันกลุ่ม Ultra On Way นะครับ
ใช่อันต้าออนเวย์ลองแวะเข้ามาชมดูนะครับ
แล้วก็ Run and Camping นะครับ
ใช่
ก็ก็จะมีเพื่อนๆคอเดียวกันที่รักการวิ่งยาววิ่งแบบเชิงท่องเที่ยว แต่ได้ระยะ ultra
คือเวลามีสนามไหนที่สำคัญที่เราอยากจะลง มันก็มันก็มีพื้นฐานของเราอยู่แล้วอ่ะ สามารถที่จะลงได้
อืม
คือทีนี้เราก็ต้องไปฝึกซ้อมแบบ ให้มันได้ระยะ แล้วก็ไปลงสนาม
ครับ
มันก็จะสนุกดีเหมือนกัน
อืม ครับครับ ดีครับผม ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาวิ่ง ultra ด้วยกัน ให้พี่จิ๋วช่วยแนะนำนะครับ แนะนำให้กำลังใจนักวิ่งหน้าใหม่นะครับ หรือนักวิ่งหน้าเก่านะครับ ที่ยังไม่มีแรงบันดาลใจหรือหมดไฟนะครับ อยากให้พี่จิ๋วช่วยให้กำลังใจหน่อยนะครับ ทำยังไงไม่ให้หมดไฟ
ก็คือมีวินัยแล้วก็สร้างวินัยให้กับตัวเอง
ครับ
ให้ออกมาวิ่งออกกำลังกาย วันละหนึ่งชั่วโมงก็ยังดี
ครับ
อย่าไปนอนอยู่เฉยๆดูทีวีเล่นเกม
อืม ครับ
อย่าให้หมอไล่ออกมาวิ่ง
อืม
เราไล่ตัวเองออกมาวิ่งดีกว่า
อย่าให้หมอบอก ให้บอกตัวเองดีกว่า
อ่า อืม
ครับ
คือเงินที่เราสะสมไว้อะ อย่าให้คนอื่นเขา เงินส่วนนั้นน่ะ คือเอาไปวิ่งเอาไปออกกำลังกายไปหาท่องเที่ยวดีกว่า เราซื้อความสุขจากการมาออกกำลังกายนี่มีงานวิ่ง เราก็ซื้อบัตรไปวิ่ง มันก็ได้เที่ยวด้วยได้วิ่งด้วยได้ออกกำลังกายด้วย
กลับ กลับไปวิ่งเอง
ใช่
นะครับ เออ ดีนะ มันก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่จิ๋วด้วยนะครับ ก็จะเห็นพี่จิ๋วลงในสนามแข่งขันเป็นระยะระยะนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในสนามที่จัดขึ้นกันเองก็คือ City Run นะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆมาวิ่งด้วยกันได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
วิ่งให้สนุก
วิ่งให้สนุก
สุขทุกระยะทางกับฟันรันอันตรา
สุขทุกระยะทาง ฟันรันอันตรา
เย้